สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของคำเป็นคำตาย คำเป็นคำตายมีความหมายว่าอย่างไร คำเป็นคำตายมีลักษณะอย่างไร เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ คำเป็นคือคำที่ออกเสียงง่าย ผันวรรณยุกต์ได้หลายเสียง มีลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ผสมด้วยสระเสียงยาว สระเสียงยาวตัวอย่างเช่น สระอา สระอี สระอือ สระเอ เป็นต้นค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาว อ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ ท่าเรือ อารี โมโห ลักษณะของคำเป็นข้อที่สอง ผสมด้วยสระเสียง อำ ไอ ไอ เอา ตัวอย่างคำ เช่น กำไล ใบไม้ สำเภา ลักษณะของคำเป็นข้อที่สาม จะต้องมีตัวสะกดในมาตราแม่กง กล กลม เกย เกิล มาดูตัวอย่างคำกันนะคะ สร้อย กางเกง ออมสิน ต่อไปเรามาดูความหมายของคำตายกันนะคะ คำตายคือคำที่ออกเสียงได้ยาก และผันเสียงวรรณยุกต์ได้น้อยเสียง คำตายมีลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผสมด้วยสระเสียงสั้น สอง มีตัวสะกดในมาตราแม่กก กด และกบ คุณครูมีเทคนิคการจำคำตายง่ายๆมาฝากนักเรียนด้วยนะคะ คือกบฏ ซึ่งมาจากการจำว่าคำที่อยู่ในมาตราแม่กก กบ และกด จะเป็นคำตายค่ะ แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ คำเป็นคำตายมีกฎอยู่ว่า คำใดที่มีตัวสะกดไม่ต้องดูสระที่ผสมอยู่ ดูตัวสะกดเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างเช่น คำว่าฉัน ผสมด้วยสระอะ ซึ่งเป็นสระเสียงสั้น แต่ว่ามีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กล ทำให้คำว่าฉัน เป็นคำเป็นค่ะ ต่อมาคำว่ากราบ คำนี้ผสมด้วยสระเสียงยาว แต่ว่ามีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กบ คำว่ากราบ จึงเป็นคำตายค่ะ ตัวอย่างคำเป็นและคำตาย แตงโม แตง มาตราแม่กง เป็นคำเป็น โม มาตราแม่กอกา เป็นคำเป็น สระเสียงยาวในแม่กอกา ต้นกล้วย ต้น มาตราแม่กล เป็นคำเป็น กล้วย มาตราแม่เกย เป็นคำเป็น เด็กน้อย เด็ก มาตราแม่กก เป็นคำตาย น้อย มาตราแม่เกย เป็นคำเป็น พายเรือ พาย มาตราแม่เกย เป็นคำเป็น เรือ มาตราแม่กอกา เป็นคำเป็น สระเสียงยาวในแม่กอกา สาดน้ำ สาด มาตราแม่กด เป็นคำตาย น้ำ มาตราแม่กอกา เป็นคำเป็น สระเสียงยาวในแม่กอกา เล่นว่าว เล่น มาตราแม่กล เป็นคำเป็น ว่าว มาตราแม่เกล เป็นคำเป็น มะระ มะ มาตราแม่กอกา เป็นคำตาย สระเสียงสั้นในแม่กอกา ระ มาตราแม่กอกา เป็นคำตาย สระเสียงสั้นในแม่กอกา นักเรียนมาอ่านคำเป็นพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ แมว คุณครู กวาง ข้าว กล้วย ดวงดาว ควาย ปลาวาฬ บ้าน ต้นตาล ต่อไปนักเรียนมาอ่านคำตายพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ กราบ มด ครก กบ นก กระรอก เมฆ กรอบรูป ไส้กรอก ตากแดด สำหรับงานที่คุณครูจะมอบหมายให้นักเรียนทบทวนความรู้เรื่องคำเป็นและคำตายในวันนี้ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในสมุดวิชาภาษาไทย ยกตัวอย่างคำเป็นห้าคำและคำตายห้าคำ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปการให้ความรู้เรื่องคำเป็นและคำตายไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ